สยามยุคก่อนหน้าการปฏิรูปการปกครองสมัยรัชกาลที่ห้า ปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสามสิบห้า เป็นสยามที่มีพระราชอาณาเขตแดนต่อแดนเป็นที่หมาย ยังไม่ได้เป็นสยามที่มีเส้นเขตแดนที่แน่นอน พระราชอาณาเขตของสยามหรือกรุงเทพก่อนหน้ารัชกาลที่ห้า กล่าวได้ว่าตอนเหนือไกลสุดไม่เกินเมืองตาก ตะวันออกเฉียงเหนือคือนครราชสีมา ด้านตะวันออกเป็นเมืองปราจีนบุรีและจันทบุรี ทางใต้ไม่ไกลกว่าสงขลา ทางด้านตะวันตกเป็นเมืองสุพรรณ เมืองกาญจนบุรี หัวเมืองที่อยู่ในระหว่างเหล่านี้เป็นพระราชอำนาจอันชัดเจนของกรุงเทพ ส่วนหัวเมืองทางเหนือ ทางใต้ และชายฝั่งทะเลตะวันออก อยู่ภายใต้การดูแลของเสนาบดีมหาดไทย กลาโหม และกรมท่า สำหรับเมืองประเทศราชนั้น เช่นเมืองเชียงใหม่ ลำปาง ลำพูน แพร่ น่าน เวียงจันทร์ จำปาสัก ตรังกานู กลันตัน และไซบุรี เป็นเมืองที่มีเจ้าผู้ปกครองตนเอง เพียงแต่ยอมสวามิภักดิ์ถวายบรรณาการต้นไม้เงินต้นไม้ทองประจำปี นอกนั้นกรุงเทพก็ไม่มีอำนาจที่จะปกครองอย่างแท้จริงแต่อย่างใด ก่อนหน้าที่ดินแดนโดยรอบอาณาเขตสยามจะถูกรุกรานครอบครองจากฝรั่งเศสและอังกฤษอย่างแข็งขัน ในครึ่งแรกของพุทธศตวรรษที่ ยี่สิบห้า สยามยังไม่มีท่าทีที่จะให้ความสนใจต่อปัญหาเขตแดนที่แน่นอนแต่ประการใด หากกลับเห็นเป็นเรื่องประหลาดที่จะมาเจรจาความดังกล่าวต่อกัน ดังในกรณีที่อังกฤษพยายามขอความตกลงกับกรุงเทพเกี่ยวกับเขตแดนด้านพม่าตอนใต้ที่อังกฤษยึดได้เมื่อปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยหกสิบแปด การเจรจากับเจ้าเชียงใหม่เพื่อตกลงเกี่ยวกับเขตแดนตอนเหนือของตะนาวศรีซึ่งเป็นเขตทำป่าไม้คาบเกี่ยวกับดินแดนของล้านนาปีพุทธศักราช สองพันสามร้อยเจ็ดสิบหก ในที่สุดเจ้าเชียงใหม่ก็ได้ยกดินแดนส่วนหนึ่งให้อังกฤษเป็นของขวัญเพื่อมิตรภาพโดยที่อังกฤษไม่ได้เรียกร้อง และกรณีเช่นเดียวกันปีพุทธศักราช สองพันสามร้อยเจ็ดสิบสี่ อังกฤษได้ดินแดนเวลเลตรงข้ามเกาะปีนังในมาเลเซียเพิ่มอีกเท่าตัว โดยเจ้าเมืองนครศรีธรรมราชยกให้ หลังจากที่อังกฤษได้พยายามขอให้เจ้าเมืองนครส่งเจ้าหน้าที่มาร่วมกำหนดเขตแดนเวลเลที่อังกฤษเช่าจากสุลต่านไซบุรีให้แน่นอนแต่ก็ไม่ได้รับความสนใจ แต่หลังจากอังกฤษช่วยปราบการก่อความวุ่นวายของสุลต่านไซบุรีนอกตำแหน่งอังกฤษได้ดินแดนนี้เป็นของขวัญตอบแทน การรุกเข้าครอบครองดินแดนกัมพูชาโดยฝรั่งเศสเมื่อปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยหก หลังจากฝรั่งเศสยึดครองเวียดนามใต้ได้สำเร็จได้แสดงให้เห็นว่าท่าทีของสยามต่อปัญหาดินแดนเขตแดนได้เปลี่ยนแปลงไปจากเดิมฝรั่งเศสมองว่าแม่น้ำโขงจะนำฝรั่งเศสไปสู่ตลาดการค้าในดินแดนตอนในของจีนและกัมพูชาจะเป็นแหล่งเสบียงสำคัญของฝรั่งเศสในเวียดนามใต้ ดังนั้นจึงได้นำเรือรบสองลำบุกเข้าไปถึงกรุงอุดงมีชัยอันเป็นเมืองหลวงของกัมพูชาเมื่อเดือนสิงหาคมปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยหก เพื่อบังคับให้พระนโรดมกษัตริย์แห่งกัมพูชายอมลงนามในสัญญาที่ยอมรับการอยู่ในอารักขาของฝรั่งเศส กรณีดังกล่าวได้รับการประท้วงจากรัฐบาลกรุงเทพโดยอ้างว่ากัมพูชาเป็นประเทศราชของสยามฝรั่งเศสไม่ได้เปลี่ยนท่าทีแต่ประการใดดังนั้นผู้ปกครองกรุงเทพจึงได้ส่งเจ้าหน้าที่ไปทำสัญญาลับกับพระนโรดมเมื่อวันที่หนึ่งธันวาคมปีเดียวกันเพื่อยืนยันถึงพระราชอำนาจของพระมหากษัตริย์แห่งราชวงศ์จักรีที่มีต่อกัมพูชา ฝรั่งเศสก็ได้ประท้วงให้สัญญาลับดังกล่าวเป็นโมฆะโดยฝรั่งเศสก็อ้างสิทธิ์ของตนเหนือกัมพูชา กัมพูชานั้นอยู่ในอำนาจของเวียดนามมาก่อนและเมื่อเวียดนามใต้อยู่ใต้อำนาจของฝรั่งเศส ดังนั้นกัมพูชาต้องอยู่ใต้อำนาจของฝรั่งเศสด้วย การทำสนธิสัญญาสยามฝรั่งเศสฉบับวันที่สิบห้ากรกฎาคมปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสิบ หรือปีคริสตศักราช หนึ่งพันแปดร้อยหกสิบเจ็ด โดยสยามยอมสละการอ้างอำนาจของตนเหนือดินแดนกัมพูชา ส่วนดินแดนพระตะบองยังคงอยู่ภายใต้อำนาจรัฐบาลสยาม ในช่วงที่อังกฤษขยายการยึดครองขึ้นไปสู่ตอนบนของพม่าและฝรั่งเศสขยายการยึดครองขึ้นไปทางตังเกียภาคเหนือของเวียดนาม ช่วงเวลาว่างที่สยามไม่ต้องเผชิญหน้ากับปัญหาดินแดนจากประเทศทั้งสองเป็นเวลาเกือบสองทศวรรษในสมัยรัชกาลที่ห้า เป็นโอกาสของผู้ปกครองสยามในการปรับปรุงสภาพการปกครองภายในให้เข้มแข็งขึ้น ด้านหนึ่งเป็นผลจากฐานะของพระมหากษัตริย์ที่ขาดพระราชอำนาจแท้จริงอีกด้านหนึ่งเป็นผลจากแรงกดดันปัญหาดินแดนจากอังกฤษและฝรั่งเศส กรุงเทพได้จัดตั้งตำแหน่งข้าหลวงต่างพระองค์ประจำเชียงใหม่ขึ้นเป็นครั้งแรกเมื่อปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสิบเจ็ด เพื่อที่จะตัดการแทรกแซงของอังกฤษในหัวเมืองประเทศราชฝ่ายเหนือ และนับจากนี้ข้าหลวงต่างพระองค์ก็ได้รับการแต่งตั้งและส่งไปประจำอยู่ในหัวเมืองที่สำคัญและห่างไกลโดยเฉพาะเมืองประเทศราชทั้งหลาย วิธีการนี้ได้เป็นรากฐานของการรวมอำนาจเข้าสู่ศูนย์กลางและจัดระเบียบการปกครองหัวเมืองแผนใหม่ของราชวงศ์จักรีที่กรุงเทพที่ยืนยันสิทธิ์ของตนเหนือดินแดนหัวเมืองอย่างชัดแจ้งขึ้น กรณีพิพาทดินแดนระหว่างสยามกับอังกฤษทางหัวเมืองตอนเหนือประมาณหนึ่งปีก่อนหน้าที่อังกฤษจะประกาศผนวกดินแดนของกษัตริย์ทีบอแห่งพม่าปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยยี่สิบแปด อย่างเด็ดขาด ในช่วงปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยยี่สิบเจ็ด ได้เกิดความวุ่นวายต่างๆขึ้นทางหัวเมืองไทยใหญ่ของพม่า เจ้าเมืองเชียงตุงประกาศตัวเป็นอิสระไม่ขึ้นต่อพม่าและทำการขยายอำนาจยกทัพลงมาตีเอาเมืองปุเมืองศาสตร์ซึ่งเป็นหัวเมืองทางใต้ของเชียงตุงพระเจ้าน้องยาเธอกรมหมื่นพิชิตปรีชากรซึ่งกรุงเทพส่งไปดูแลปรับปรุงการปกครองและจัดระเบียบการป้องกันหัวเมืองประเทศลาแถบนี้ถวายความเห็นมายังกรุงเทพในปีเดียวกันนี้ว่า การที่จะขึ้นไปเอาหัวเมืองเงี้ยวทั้งห้าคือเมืองต่วนเมืองหางเมืองทาเมืองจวดและเมืองศาสตร์นั้น เป็นการจำเป็นเพราะจะเป็นการขยายอาณาเขตของล้านนาไทยทางเหนือออกไปได้อีกมากและจะเป็นการป้องกันพระราชอาณาเขตด้วย ในเวลาต่อมากรมหมื่นพิชิตปรีชากรจึงให้ประกาศว่าเขตแดนทางตะวันตกเฉียงเหนือของล้านนาไทยขยายไปกระทั่งจนถึงแม่น้ำสารวินซึ่งรวมเอาหัวเมืองเงี้ยวทั้งห้าไว้ด้วย ทั้งยังได้ส่งจดหมายไปยังเจ้าเมืองทางตอนเหนือดินแดนเหล่านี้ขึ้นไป ผู้ว่าการแทนรองกงสุลอังกฤษที่เมืองเชียงใหม่แสดงท่าทีไม่เห็นด้วยเพราะกลัวว่าการกระทำของสยามเช่นนี้จะไปกระทบกระเทือนและขัดต่อผลประโยชน์ของลูกค้าที่ไปมาค้าขายระหว่างล้านนาและเมืองมะละแมง พม่าอาณานิคมอังกฤษทางสยามอธิบายเหตุผลให้อังกฤษเข้าใจว่าไทยกับพม่าแต่ก่อนมาก็ดีทุกวันนี้ก็ดีทั้งสองฝ่ายย่อมถือเป็นศัตรูไพร่เมืองทั้งสองฝ่ายไม่ได้ไปมาค้าขายถึงกัน และไม่ได้มีทางมิตรไมตรีดีกันอย่างหนึ่งอย่างใดเลยฝ่ายไทยและฝ่ายพม่าทั้งสองฝ่ายต่างถือว่ามีอำนาจเต็มที่จะยึดจะจับจะตีเอาบ้านเมืองเขตแดนทั้งสองฝ่ายเมื่อเห็นเป็นท่วงทีจะทำได้รักษาได้ ไม่ต้องอาศัยยกเอาเหตุผลอันอื่นเหตุใดเหตุหนึ่งนอกจากการที่ไทยกับพม่าเป็นเมืองที่เป็นข้าศึกกำลังรบกันอยู่นั้นเลยเพราะฉะนี้ข้าพเจ้าต้องแจ้งแก่ท่านเป็นความชัดว่า เมื่อฝ่ายไทยเห็นได้ท่วงทีที่จะได้เขตแดนบ้านเมืองฝ่ายพม่าโดยสะดวกสบายเมื่อใดคงคิดอ่านตีเอาเสมอไม่นิ่งเป็นเสียแท้เว้นไว้แต่ไม่มีเวลาจะทำการหรือไม่อยากทำศึกเท่านั้น ช่วงปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสามสิบเอ็ด ถึง สองพันสี่ร้อยสามสิบสอง อังกฤษและสยามก็ได้เกิดข้อทุ่มเถียงเกี่ยวกับดินแดนหัวเมืองกะเหรี่ยงตะวันออกของแม่น้ำสารวินซึ่งพื้นที่ด้านตะวันออกของหัวเมืองกะเหรี่ยงนี้ติดกับเขตแดนแม่ฮ่องสอนโดยฝ่ายสยามอ้างว่า ตามสัญญาที่เคยตกลงเป็นคำพูดไว้กับกะเหรี่ยงยางแดงมาก่อนหน้านั้นพวกกะเหรี่ยงยางแดงได้ยอมรับนับถือว่าดินแดนฝั่งตะวันออกแม่น้ำสารวินนั้นเป็นของเมืองเชียงใหม่ แต่ทว่าเมืองเชียงใหม่ได้รับอนุญาตให้พวกกะเหรี่ยงยางแดงเป็นผู้รักษา ฝ่ายเจ้าเมืองนายและเจ้าเมืองหมอกใหม่ซึ่งเป็นเมืองตั้งอยู่ทางตะวันตกของแม่น้ำสารวินก็อ้างกับอังกฤษว่าดินแดนเหล่านี้เป็นดินแดนที่ฝ่ายตนได้ปกครองมานานแล้ว ถ้าอังกฤษจึงได้อ้างสิทธิ์เหนือดินแดนกะเหรี่ยงตะวันออกของแม่น้ำสารวินดังกล่าวนี้ตามคำยืนยันของฝ่ายกะเหรี่ยง หลังจากที่อังกฤษขยายการครอบครองดินแดนขึ้นมาทางตอนเหนือของพม่า อังกฤษก็เริ่มเห็นความสำคัญทางเศรษฐกิจในดินแดนเหล่านี้ด้วยเมืองฟากตะวันออกแม่น้ำสารวินอุดมไปด้วยป่าไม้สักและแม่น้ำสารวินยังเป็นเส้นทางของการล่องไม้สักเพื่อนำไปขายทางเมืองมะละแมงซึ่งเป็นเมืองปากน้ำสารวินออกอ่าวมอตมะ และอังกฤษยังสามารถตั้งด่านเก็บภาษีขอนไม้ ได้ถึงตันละสามรูปีดังนั้นการครอบครองดินแดนแถบนี้จึงมีความสำคัญ ข้อถกเถียงจากการอ้างสิทธิ์ของทั้งสองฝ่าย ทั้งอังกฤษเจ้าอาณานิคม พม่ากับสยามตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยยี่สิบแปด ยุติลงด้วยการเจรจาตกลงปักปันเขตแดนปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสามสิบห้า ในช่วงเวลาเดียวกันกับที่มีปัญหาเขตดินแดนทางรัฐล้านนา ปัญหาดินแดนทางเมืองประเทศลาดฝั่งซ้ายแม่น้ำโขงก็ปะทุขึ้นมา ปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยยี่สิบเจ็ด หรือปีคริสตศักราช หนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบสี่ ฝรั่งเศสสามารถครอบครองดินแดนเวียดนามได้ทั้งหมด และยังคงมีความสนใจต่อดินแดนที่ติดกับแม่น้ำโขง ดินแดนฝั่งซ้ายแม่น้ำโขงก็ดึงดูดฝรั่งเศสในเรื่องทรัพยากรและตลาดสินค้า ปัญหาการปราบฮ่อได้กลายเป็นจุดเริ่มต้นให้กองทัพสยามและฝรั่งเศสเผชิญหน้ากัน และมีความสืบเนื่องต่อการเจรจาในปัญหาดินแดนต่อมาอีกเป็นเวลานาน การปราบฮ่อต้องร่วมมือกันทั้งสองฝ่าย ทั้งสยามและฝรั่งเศส เพื่อไม่ให้ฮ่อหลบหนีการปราบปรามไปมาระหว่างแดนลาวและเวียดนาม ดังนั้นจึงได้นัดแนะพบกันที่เมืองแถง ณ เมืองนี้ฝ่ายฝรั่งเศสได้เสนอให้ทำความเจรจาตกลงเรื่องเขตแดน โดยเสนอให้กองทัพสยามตั้งมั่นในเขตหัวพันห้าทั้งหกและลาวพวน ส่วนกองทัพฝรั่งเศสตั้งมั่นในดินแดน สิบสอง จุไทย และให้ถือเป็นแดนของฝรั่งเศส ทั้งสองฝ่ายจะไม่รุกล้ำเขตแดนของกัน ส่วนเมืองแถงให้เป็นเจ้าหน้าที่ดูแลร่วมกัน ตอนแรกนายพันเอกเจ้าหมื่นวัยวรนาถแม่ทัพฝ่ายสยามปฏิเสธ เพราะถือว่าสยามมีสิทธิ์ในดินแดน สิบสอง จุไทย แต่ในท้ายที่สุดก็ยืนกรานเพียงว่าเมืองแถงเป็นของสยามตั้งแต่สมัยรัชกาลที่สาม และได้อธิบายว่าแต่พวกลาวหัวพันห้าทั้งหกและเมืองพวนเป็นเมืองสองฝ่ายฟ้า คือขึ้นกับลาวและยวน เมือง สิบสอง จุไทยและ สิบสอง ปันนาเรียกว่าเมืองสามฝ่ายฟ้าขึ้นกับลาว ยวนและจีน จะเห็นได้ว่าสยามอ้างสิทธิ์เหนือดินแดนเหล่านี้ เพราะลาวเป็นประเทศราชของสยาม เช่นเดียวกับที่ฝรั่งเศสใช้อ้างสิทธิ์เพราะขึ้นกับเวียดนาม ในที่สุดทั้งสองฝ่ายก็ได้ทำสัญญา เก้า ข้อ ลงวันที่ ยี่สิบสอง ธันวาคม ปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสามสิบเอ็ด ตกลงเรื่องดินแดนให้เป็นไปตามข้อตกลงของฝรั่งเศส ในปีถัดมาปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสามสิบสอง หลังการทำสัญญา เก้า ข้อที่เมืองแถง ฝรั่งเศสได้เสนอต่อรัฐบาลสยามว่า ดินแดนของยวนตั้งแต่เมืองพวนถึงเขมรกินอาณาเขตจดแม่น้ำโขง แน่นอนว่าแนวคิดของฝ่ายฝรั่งเศสก็คืออาศัยความคลุมเครือของเขตแดนสยามและเวียดนามที่ทั้งสองฝ่ายไม่เคยกำหนดแน่นอนว่าเขตแดนที่แท้จริงอยู่ตรงไหน และอ้างสิทธิ์ของสยามและเวียดนามเหนือดินแดนของลาวและกัมพูชา ฝ่ายสยามปฏิเสธข้อเสนอดังกล่าว เหตุการณ์ถัดมาก็คือการตรึงกำลังในดินแดนที่คลุมเครือและถูกอ้างสิทธิ์ทางตอนใต้ของลาว ฝรั่งเศสได้เปลี่ยนท่าทีต่อไปนี้ไปเป็นความแข็งกร้าวเมื่อรัฐสภาฝรั่งเศสได้มีมติเกือบเป็นเอกฉันท์เมื่อเดือนกุมภาพันธ์ปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสามสิบห้า หรือปีคริสตศักราช หนึ่งพันแแปดร้อยเก้าสิบสาม อนุมัติให้ดำเนินการทันทีที่เกี่ยวกับปัญหาเขตแดนไทย โดยมีเงื่อนไขว่าให้รัฐบาลใช้วิธีการที่ดีที่สุดที่จะกระทำให้สำเร็จโดยเร็วโดยเสียเงินและเสียเลือดเนื้อให้น้อยที่สุด ดังนั้นมิสเตอร์ปาวียื่นหนังสือถึงรัฐบาลสยามว่าฝรั่งเศสได้ตกลงมั่นแล้วที่จะไม่ทอดทิ้งอำนาจซึ่งเป็นของเมืองยวนและเขมร เหตุการณ์ที่ฝ่ายสยามประเทศไทยจดจำกันว่าคือวิกฤตการณ์ รศหนึ่งร้อยสิบสอง เริ่มขึ้นเมื่อปลายเดือนมีนาคมโดยการปะทะกันด้วยกำลังในดินแดนฝั่งซ้ายแม่น้ำโขงเริ่มต้นต่อมาในวันที่ สิบสาม กรกฎาคม ปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสามสิบหก หรือปีคริสตศักราช หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบสาม ฝรั่งเศสก็นำเรือรบสองลำบุกเข้าแม่น้ำเจ้าพระยาเข้ามาสมทบกับเรือรบอีกหนึ่งลำ ซึ่งทอดสมออยู่หน้าสถานกงสุลฝรั่งเศส เรือรบฝรั่งเศสได้รับการต้านทานจากแนวป้องกันของกองทัพเรือสยามแถบป้อมพระจุลแหลมฟ้าผ่าปากน้ำเจ้าพระยาเพียงเล็กน้อย ฝรั่งเศสได้ยื่นคำขาดหกข้อแก่รัฐบาลสยามให้ตอบภายใน สี่สิบแปด ชั่วโมงว่าโดยการให้สยามยอมรับสิทธิ์ของเวียดนามและกัมพูชาเหนือฝั่งซ้ายแม่น้ำโขงและเกาะที่อยู่ในลำน้ำนั้น ให้ถอนทหารสยามออกไปจากฝั่งซ้ายแม่น้ำโขงให้ลงโทษผู้กระทำผิดที่ทำร้ายชาวฝรั่งเศสที่ทุ่งเชียงคำและคำมวล รวมทั้งผู้ที่โจมตีเรือรบฝรั่งเศส และเรียกร้องค่าเสียหาย สองล้านฟรัง รัฐบาลสยามตอบรับคำขาดทุกข้อของฝ่ายฝรั่งเศสยกเว้นที่จะให้มีการลงโทษข้าราชการที่ทำไปตามหน้าที่และยอมสละอำนาจเหนือดินแดนฝั่งซ้ายให้เพียงใต้เส้นละติจูด สิบแปด องศาเหนือเท่านั้น ฝรั่งเศสถือว่าสยามไม่ได้ปฏิบัติตามคำขาดทุกข้อจึงประกาศใช้เรือรบฝรั่งเศสปิดอ่าวไทย ปลายเดือนกรกฎาคมปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสามสิบหก ฝรั่งเศสยื่นคำขาดเพิ่มอีกสี่ข้อครั้งนี้รัฐบาลสยามยอมรับปฏิบัติการคำขาดทุกประการ ผลของเหตุการณ์ดังกล่าวทั้งสองฝ่ายได้ลงนามสนธิสัญญาฉบับวันที่ สาม ตุลาคม ปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสามสิบหก ซึ่งสาระสำคัญเกี่ยวกับดินแดนคือรัฐบาลสยามยอมรับว่า ดินแดนฝั่งซ้ายแม่น้ำโขงตั้งแต่เมืองสตึงเตรงในกัมพูชาขึ้นไปตลอดจนหลวงพระบางในลาวเป็นของฝรั่งเศส ในรัศมี ยี่สิบห้า กิโลเมตรทางฝั่งขวาของแม่น้ำโขงให้เป็นเขตปลอดทหารและเขตปลอดภาษี ทั้งนี้ฝรั่งเศสจะยึดครองจันทบุรีไว้จนกว่ารัฐบาลสยามจะปฏิบัติตามสัญญาครบถ้วน จันทบุรีเป็นเมืองที่รัฐบาลสยามถือว่ามีความสำคัญและอยู่ในพระราชอาณาเขตอย่างแน่ชัดจึงได้พยายามเจรจาเพื่อขอเอาคืนเมืองนี้ รัฐบาลสยามและฝรั่งเศสได้ลงนามในอนุสัญญาฉบับวันที่ สิบสาม กุมภาพันธ์ ปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสี่สิบหก หรือปีคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยสี่ โดยสยามยอมยกดินแดนฝั่งขวาแม่น้ำโขงบริเวณจำปาสัก มโนไพร และตรงข้ามหลวงพระบางให้ฝรั่งเศส นอกจากนั้นฝรั่งเศสยังได้ครอบครองเมืองตราด เมืองด่านซ้ายและฝั่งซ้ายแม่น้ำคอบ เพื่อแลกกับฝรั่งเศสถอนทหารออกจากเมืองจันทบุรี ปัญหาเมืองตราดและด่านซ้ายทำให้รัฐบาลสยามยอมตกลงในสนธิสัญญากับฝรั่งเศสอีกฉบับ เมื่อวันที่ ยี่สิบสาม มีนาคม ปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสี่สิบเก้า หรือปีคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ด โดยแลกเปลี่ยนกับดินแดนพัตบอง เสียมเรียบ และศรีโสพล สนธิสัญญาทั้งสามฉบับ ได้กำหนดให้สยามมีเส้นเขตแดนด้านนี้กับลาว และกัมพูชาแน่ชัด ตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชม และอย่าลืมกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ ขอบคุณครับ